สวัสดีครับผม oofmakus ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตเจ้าตัวรถด้วย ยู เอส บี Drive เราว่าการอัปเดตของ AION Y plus อันนี้แฟลชไดรฟ์ผมทำมาใหม่ละเวอร์ชันใหม่ แล้วก็รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto ใครที่จะอัปเดตสามารถเข้าไปดาวน์โหลดลิงก์อยู่ใต้ description เดี๋ยวผมทำไว้ด้านล่างตัวโพสต์ให้นะครับ ก็ลูกค้าเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็มาอัปเดตกันได้เลย หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาเสร็จแล้วครับ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่คอมพิวเตอร์เนาะ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้ามาเสร็จแล้วครับ เราทำการ format ก่อนเลย โดยเลือกไปที่ Option Format ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Default แฟลช สามสิบสอง ครับ แฟลช สามสิบสอง กดเลย หลังจากที่ format เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกเปิดไฟล์เลย หลังจากนั้นไปที่แฟลชไดรฟ์พอไปที่แฟลชไดรฟ์เสร็จปุ๊บ ให้เราลากไฟล์ทั้งหมดครับ ที่เราดาวน์โหลดมาเป็นอัปเดต Aion นะครับ ลากลงไปเลยหลังจากเราที่เราลากลงไปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นลักษณะนี้ แค่นี้เรียบร้อยเลยครับ คือ format flash drive ให้เป็นแบบ แฟลช สามสิบสอง default เนาะแล้วก็ลากไฟล์โปรแกรมจาก WinZip เมื่อสักกี้ครับ ลงเข้าไป โอเค ไปต่อที่รถครับโอเค หลังจากที่เราเข้ามาที่ตัวรถแล้วครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ช่องเสียบได้เลย ด้านข้างเนาะโอเค หลังจากเสียบไปแล้ว คราวนี้จะรู้ได้ไงว่าแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าหรือไม่เข้า ให้กดมาที่เมนู สี่ จุดตรงนี้ แล้วกดมาที่รูปวิดีโอลักษณะนี้ ในขณะที่เรายังไม่เสียบแฟลชไดรฟ์เนี่ย มันจะขึ้นสัญลักษณ์เนี่ยโปรดใส่ ยู เอส บี โอเค ถ้าเราเสียบไปแล้วจะเป็นไง เดี๋ยวเราเสียบไปเลยโอเค หลังจากเสียบไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ขึ้นแล้วโปรดใส่ ยู เอส บี มันจะขึ้นว่าเป็นข้อมูลลักษณะแบบนี้ โอเค อันนี้คือถูกต้องแล้ว กลับเข้าไปที่เมนูเพื่อจะอัปเดตนะครับ กดเข้ากลับไปที่ สี่ จุดตรงด้านข้างนะ กดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่การตั้งค่าระบบ จะสังเกตครับ มันจะมีคำว่าการตั้งค่าพื้นฐาน เวลาและวันที่ให้กดตรงเนี้ยแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาแล้วเฮ้ยอ่ะผมกดเลย กด back กลับไป ที่มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ คือ back กลับไป ด้านในเนี้ยก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับตัวรถทั้งหมดละ คันนี้อัปเดตไปแล้ว มันจะมี option เพิ่มขึ้นมา สอง อันด้านล่างสำหรับคนที่ไม่เคยอัปเดตรถเลยเนาะ ก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเสร็จกดมาที่ ยู เอส บี ครับ แล้วก็กดที่อัปเดตด้านบนนี้นะครับ อัปเดตไปเลยโอเค หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วครับ มันก็จะ restart แล้วกลับมาที่หน้านี้ คราวนี้เราไปที่เมนูเลยครับ มันจะขึ้นแล้วครับว่า Apple CarPlay Apple CarPlay เนี่ยต้องเสียบสาย ยู เอส บี เนาะด้านล่าง แล้วก็กดเข้าไปใช้งานถึงจะเข้าใช้งานได้ แต่ถ้าลูกค้าใช้ Android Auto คราวนี้ทำไงต่อ Android Auto มีวิธีทำแบบนี้ครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยครับผม หลังจากนั้นให้กดไปที่ตั้งค่าระบบครับ แล้วก็กดที่เดิมครับ แปด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอเขากลับมาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บ หลังจากที่เราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วครับ ให้สังเกตครับ เมื่อกี้เราอัปเดตตรงที่คำว่า ยู เอส บี ตรงนี้เนาะ ให้เราเปลี่ยนมากดที่แอปด้านล่างนี้ครับ มันจะยังไม่มีเนาะ ตอนที่ยังไม่ได้อัปเดต พออัปเดตกดเข้าไปที่แอปครับ อ่า หลังจากนั้นก็จะขึ้นแอปพลิเคชันเต็มไปหมดเลยครับเปิดปึ๊บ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 เต็มไปหมดเลย เราเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ เลื่อนลงไปนะไป จนมาเจอคำว่านี่นะครับ Google Android นะครับ Projection เนี่ยนะครับ เรากดที่เป็นรูปลูกศรสองอันซ้อนกันเนี่ยเนาะ เรากดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ หลังจากนั้นให้เราเสียบสาย ยู เอส บี ที่เป็น Android Auto เนาะเข้าไป แล้วกดคำว่ายืนยัน เท่านี้ก็จะใช้ Android Auto ได้ละ แล้วถามว่าถ้าเรากดยืนยันไปแล้วเนี่ย แต่ต้องเสียบสายก่อนนะครับ จะกดแบบว่าเราไม่เสียบไม่ได้ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น Android Auto แล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่ขึ้น Android Auto แล้วเนี่ย ทุกครั้งที่ขึ้นมาบนรถเสียบสายก็ใช้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปอีกรอบแล้ว ก็เหมือนกับการปลดล็อกมันนะครับ มันก็จะใช้ได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay วิธีนี้ก็เป็นการอัปเดตครับตัวรถโดยที่ไม่ต้องเข้ามาที่ศูนย์บริการเนาะลิงก์และ description วิธีการทำเนี่ยถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปอะครับทำได้แน่นอนครับผมง่ายอันนี้แค่ลาก WinZip มาใส่ในตัว ยู เอส บี drive ที่เป็น format แฟต สามสิบสอง นำมาเสียบกดอัปเดต แล้วทำตามที่ผมบอกครับใช้ได้แน่นอน โอเค เดี๋ยวฝากครับไปลองทำดูกัน ก็ฝาก subscribe ช่องนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ